สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ในช่องเอเรียสเปซนะคะ เมื่อวานที่หนูพูดอยู่แบบวันนี้หนูก็ได้มาโรงแรมนะคะ เขามีป้ายอะไรด้วยก็ไม่รู้ อีกด้านหนึ่งก็เป็นเนี้ย ตอนนี้เลย อันนี้ก็จะเป็นหนูอยู่ห้อง 2206 นะคะ แล้วก็จะมาดูห้องน้ำกันเลยค่ะ นี่มีกระจกด้วย อันนี้ก็จะเป็นอ่างอาบน้ำ อ่างเฉยๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโถส้วมนะคะ มีถังขยะ อันนี้ก็จะเป็นแบบว่า ก็จะเป็นที่กดไว้ จิ้งจก เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นผ้าชีนี่ค่ะ คือผ้ามา อันนี้ก็เป็นผ้า และอันที่หนูชอบที่สุดก็คือ อ่างอาบน้ำนั่นเองค่ะ อันนี้ก็จะเป็นนี่ค่ะ ข้างบนเหมือนกล้องวงจรปิดเลยอ่ะ ก็จะเป็นที่ใส่สบู่นะคะ นี่เพื่อน อันนี้ก็จะเป็น เปียกมากเลยค่ะ มีคนใช้แล้วเนี่ย ค่ะ จะเป็นผ้าค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นประตูนะคะ โอเค นี่ค่ะ จะเป็นอุปกรณ์เซ็ต อันนี้เป็นหมวกอาบน้ำหรือเปล่าไม่รู้ ไม่แน่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นก๊อก อันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์แปรงฟัน อันนี้ก็จะเป็นไฟ อันนี้ก็คืออะไรไม่รู้ค่ะ เราขอปิดม่านก่อนค่ะ นี่มีท่อด้วย ตรงนี้ค่ะ ก็ดูดีอยู่นะ เดี๋ยวเราจะไปดู ในนี้มีของเยอะมาก ว่าแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ ดูเสื้อผ้า หนูเปิดไม่ไหว หนูไม่มีเลย ส่วนอันนี้เขาเตรียมแล้วของเขาก็ไม่รู้นะคะ จะมาดูตู้เย็นกัน นี่ นี่นะคะ ตู้เย็นข้างล่างด้วย ส่วนนี่ก็จะเป็นรองเท้า นี่นะคะ อันนี้เป็นถังขยะ ส่วนนี้ก็จะเป็นของที่เราเตรียมมานะคะ อันนี้ก็จะเป็นที่แขวนไหนก็ได้ นี่อันนี้เป็นกระจกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นทีวีกับรีโมทนะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นตารางดูว่ามีอะไรดูบ้างส่องได้เลยนะคะ ถึง 62 ค่ะ เยอะมาก ส่วนนี่ค่ะแทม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  นี่เลยค่ะ นั่นก็คือสระว่ายน้ำ นี่ เห็นไหม ดูสิวิว สวยมาก เมื่อกี้หนูเพิ่งไปกินข้าวมานะคะ และตอนแรกเราอยู่ห้อง 2212 นะคะ ตอนนี้เราย้ายมาอยู่ห้อง 2206 นะคะ นี่คือจะบอกว่ามันสนุกมากเลยนะอยู่ในห้องเนี้ย โอ้โห เก้าอี้ก็พิเศษสุดๆเลย นี่ค่ะ เตียงนอน มีป๋าเรานอนดูโทรศัพท์อยู่นะคะ นี่ก็จะเป็นหนึ่งโคมไฟ เดี๋ยวหนูเปิดให้นะคะ นี่ค่ะ ไฟจ้ามาก นี่เป็นที่โทรเผื่อแม่บ้านหรือแม่เบิร์นโทรมานะคะ นี่ก็จะเป็นแบบว่าใส่อะไรก็ได้อะโคตรมืดเลย ก็จะเป็นรองเท้าของหนู ที่วันนั้นหนูพูดอยู่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นผ้าห่ม นี่หมอนว่าสวยมาก นี่นะคะ น้องกับมาหนูนอนหลับ น้องนอนหลับคนเดียว น้องหนูเคี้ยวเหงือกด้วยค่ะ สงสัยคันเหงือก นี่ค่ะ เป็นเสื้อผ้าของมากับป๋ากับน้องนะคะ เตียงที่เราเตรียมไว้นะคะ และอันนี้จะเป็นเตียง ว้าว อันนี้ก็จะเป็นผ้าเช็ดตัวเนอะ อันนี้ก็เป็นผ้าของโรงแรมเขา นี่หมอน อันนี้เป็น นี่นะคะ ดูโชว์รอบๆให้ดูโชว์รอบๆไปดูเลยนั่นก็คือเตียงเด็ก นี่ค่ะเราจะให้ดูภาพค่ะ นี่ค่ะ ลายมันเป็นแบบนี้ค่ะ สวยมากค่ะ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ เราจะมีอะไรให้ดูด้วยนะคะ ที่พิเศษที่สุด นั่นก็คือ เรานะคะ จะดูพลุนะคะ แต่ว่าตอนนี้เราก็ต้องลาไปก่อน อย่าลืมกดติดตามช่องเอเลียสเปซด้วยนะคะ บ๊ายบาย